ไปเริ่มกันที่ข่าววันนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเราครับ โดยนายวิชูจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบหมายให้นายชูศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่1ครั้งหลังประจำปี 2566 ที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงโดยมีพระครูศรัทธาโสภิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานฝ่ายสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาจากนั้นถวายภัตตาหารแด่ประธานฝ่ายสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทรงมีพระราชศรัทธาถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่1ครั้งหลังประโยค 1-2 ถึงประโยคปริญญาธรรม 5 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับการสอบบาลีสนามหลวงคือการสอบไล่เพื่อวัดผลบาลีเพื่อเลื่อนชั้นปริญญาธรรมประจำปีถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันการสอบบาลีสนามหลวงในปัจจุบันมีกองบาลีสนามหลวงรับผิดชอบดูแลภายใต้การกำกับของมหาเถระสมาคมครับ